สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับพบกับผม Burning Board Game Channel นะครับใครไม่เผาเราเผา วันนี้นะครับเราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview นะครับเกมที่มีชื่อว่า First Rat เกม First Rat นะครับก็เป็นเกมที่มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับจากค่าย Pegasus Spell นะครับก็เป็นเกมแนว Racing นะครับที่จะจำลองให้ผู้เล่นนะครับเป็นเหล่าเจ้าหนูตัวน้อยๆของเรานะครับพากันวิ่งแข่งไปตามเส้นทางต่างๆนะครับเพื่อไปถึงเส้นชัยนะครับในระหว่างเส้นทางเนี่ยเราก็จะมีการเก็บของต่างๆเก็บหนังสือการ์ตูนเกี่ยวกับเจ้าตัวหนูเองนะครับเก็บของเพื่อจะไปซื้อไอเทมต่างๆเก็บของที่จะไปซื้อกระเป๋านะครับเพื่อทำการเดินทางไปด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงการเก็บชีตแล้วก็เอาชีตเนี่ยไปทำการบริจาคนะครับเพื่อขึ้นแท็กแต้มต่างๆที่อยู่ในเกมนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนจบเกมนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าใครมีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะ trigger จบเกมก็ง่ายมากๆนะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีผู้เล่นนะครับพาเจ้าหนูของประจำสีของเขาเนี่ยครับทุกตัวเลยนะครับวิ่งไปถึงจุดเส้นชัยตรงนี้ได้นะครับทั้งสี่ตัวนะครับก็จะ trigger จบเกมนะครับแล้วเราก็จะเล่นกันให้ครบรอบแล้วเราก็จะจบเกมนะครับแล้วก็มาดูกันว่าแต้มใครเยอะที่สุดนะครับหรือการจบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เล่นเอาเจ้าตัว cube ของเขานะครับไปวางนะครับครบเม็ดที่แปดเนี่ยเราจะเล่นรอบนั้นให้จบนะครับแล้วก็จะเล่นเพิ่มอีกหนึ่งรอบรอบสุดท้ายนะครับแล้วเราก็จะมานับแต้มจบเกมเช่นเดียวกันใครมีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ set up นะครับซึ่งการ set up ครั้งนี้นะครับผมจะจำลองวิธีการ set up แบบสี่ผู้เล่นนะครับเกมบอกว่าถ้าเกิดเราเล่นน้อยกว่าห้าคนเนี่ยนะครับยังไงเราก็ต้องเอาในส่วนของ neutral marker มาทำการ mark ไว้นะครับก็จะเป็นโทเค็นสีเทาๆตรงนี้นะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันจะมาบล็อกในส่วนของ building track ตรงนี้อยู่นะครับถ้าเกิดเราเล่นกันต่ำกว่าสามคนเนี่ยมันก็จะมีวางนะครับในกรณีที่เล่น หนึ่งถึงสอง คนก็จะวางตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับก็ลองไปดูในเมนบอร์ดดีๆนะครับมันก็จะมีบอกอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นกันห้าคนเนี่ยก็ไม่ต้องทำการ set up อะไรเพิ่มเติมต่อมานะครับเราจะทำการเอาในส่วนของโทเค็นของแต่ละผู้เล่นนะครับโดยเริ่มจากโทเค็นเจ้าตัวหนูนะครับเจ้าตัวแรดของเราเนี่ยนะครับก็เอามาวางสองตัวในจุดเริ่มต้นที่อยู่ตรงซ้ายล่างตรงนี้นะครับแล้วก็อีกสองตัวเนี่ยเอามาวางไว้ที่ช่องนี้เขาจะเรียกว่าช่องเนอร์เซอรี่อันถัดมานะครับก็จะมี Rat Burrow นะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นเหมือนกับตัวเหมือนเก็บกีตาร์นะครับผมมองดูแล้วเหมือนลักษณะคล้ายกีตาร์เลยนะครับเอามา stack วางซ้อนกันตรงนี้แล้วก็ในส่วนของ Light String นะครับก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับนอกจากเราจะวิ่งแข่งกันแล้วเนี่ยเราต้องแข่งกันจุดไฟด้วยนะครับจุดหลอดไฟตรงเนี้ยนะครับก็เป็นอะไรที่ตลกเหมือนกันนะครับอันถัดมานะครับเราจะเอาในส่วนของ Energy Drink ตรงนี้นะครับเอามาก็ให้ดูนะครับว่าเราเล่นกันกี่คนในคู่มือจะมีบอกนะครับอันนี้ถ้าเกิดเล่นกันสี่คนเนี่ยจะเอามาทั้งหมดห้าอันนะครับถ้าเกิดเราเล่นกันห้าคนเนี่ยก็น่าจะใช้ทั้งหมดนะครับก็คือหกอันเนี่ยเอามาวางไว้ตรงนี้มันจะเป็น ร้านค้าหน้าตาเหมือนเป็นกบสักอย่างหนึ่งนะครับ เอามากองไว้ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีกระเป๋าของเจ้าน้องหนูทั้งหลายนะครับ ก็เอามาสุ่มไว้ตรงนี้ก็ดูเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเล่นกัน สี่ คนเนี่ยก็จะสุ่มมา เจ็ด ชิ้น แล้วก็อันสุดท้ายตรงนู้นนะครับก็จะเป็น bottle cap นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับฝาขวดนะครับ ซึ่งเจ้าตัวฝาขวดตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้เราได้แต้มเพิ่มด้วยนะครับในตอนจบเกมนะครับ ก็เอามาสุ่มไว้ตรงนี้ถ้าเกิดเราเล่นกัน สี่ คนเนี่ยก็จะสุ่มมา สี่ อัน ในส่วนของ supply นะครับก็จะมี resource ต่างๆ มากมายเลยก็จะมีพวกชีส มีพวก baking soda นะครับ มี tin can มี calculator อะไรเนี่ย supply ตรงนี้เอามากองไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีพิเศษนิดนึงก็คืออ่ะลืมบอกไปนะครับ ตรงฝั่งล่างขวาตรงนี้มันจะมีพวก comic นะครับ ก็คือจินตนาการว่าน่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนเกี่ยวกับเจ้าพวกหนูทั้งหลาย ทีนี้ในเกมเขาแนะนำนะครับ ถ้าเกิดเล่นกันครั้งแรกเนี่ยหนังสือตัวที่มันมีรูปหนูติดอยู่ทางมุมขวาตรงนี้นะครับเนี่ยเขาจะเรียกว่า Super Rat เนี่ยก็คือจะไม่ใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเล่นกันไปแล้วเนี่ยเราก็สุ่มมาทั้งหมดมาเลยนะครับ มันจะมีด้วยกัน สิบ อันเนี่ยถ้าเกิดเราทิ้ง Super Rat ไป สี่ อัน มันก็จะได้ในส่วนของ beginner มา หก อันพอดีนะครับ แต่อันนี้เราแบบสุ่มทุกอย่างเข้ามาด้วยกันเลยนะครับ ก็จะมีตอนนี้เนี่ยมี Super Rat โผล่มา สาม ตัวนะครับ แล้วเราก็เอาในส่วนของ token Super Rat ตัวเนี้ยนะครับ ดูนะครับว่ามันตัวไหนมันโผล่มาบ้างนะครับ ก็เอามาวางเป็น supply ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ผู้เล่นหยิบในส่วนของ comic ตรงนี้ไปเนี่ยเขาก็จะได้เจ้าตัว Super Rat ตัวนี้ไปด้วยนะครับ เอาไปไว้ทำอะไรนะครับ ก็เป็นกิมมิคที่เท่มากๆนะครับเขาจะเอาในส่วนของไอ้ Super Rat เนี่ยมาเสียบไว้นะครับ ซึ่งด้านหลังตรงหางเจ้าตัวหนูตัวเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าเดี๋ยวเจ้าตัวตัวหนูตรงนี้มันจะมีความสามารถอะไรนะ ไปอ่านดูใน reference เพิ่มเติมอีกทีนึงแล้วกัน แล้วก็ในส่วนของ player board ของผู้เล่นนะครับ เราจะ set up อะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยก็จะมีนี่นะครับที่เป็น first player marker นะครับ เป็นเจ้าตัวหนูถือธงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี player board นะครับ ก็จะบอกว่าในหนึ่งรอบของผู้เล่นนะครับ เราจะทำ phase อะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยก็มีทั้งหมดแค่ สี่ phase เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมี cube เริ่มต้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเอามา แปด cube ก่อนนะครับ เราจะใช้ในการ mark ในกรณีที่เราไปสร้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ของเจ้าพวกหนูพวกเนี้ยแหละนะครับ มีอยู่ด้วยกัน แปด ชิ้น แล้วก็มีอีก สอง อันนะครับ อันนี้เราจะเอามาไว้ตรงข้างๆ player board เนี่ย เราจะยังใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจริงๆมันก็ใช้ได้แหละ เดี๋ยวไปบอกอีกทีนึงก็คือในกรณีที่มัน trigger จบด้วยการที่ผู้เล่นนะครับวาง แปด อันเนี่ยนะครับมันก็จะเล่นให้จบรอบแล้วก็เล่นได้อีกรอบหนึ่งนะครับในกรณีที่ผู้เล่นแบบไปทำการสร้างเพิ่มเติมเนี่ยก็จะสามารถเอาตัว เก้า แล้วก็อันที่ สิบเนี่ยไปวางได้นะครับแต่ว่าผู้เล่นจะไม่มีสิทธิ์วางในส่วนของ cube ตัวเนี้ยได้เกิน สิบ อันนะครับก็คือถ้าใช้หมด สิบ อันพอดีเนี่ยก็หมดแค่นั้นนะครับแล้วก็ผู้เล่นคนแรกนะครับก็จะได้ หนึ่งชีตเริ่มต้นนะครับผู้เล่นคนที่ สอง คนที่ สาม ก็จะได้ สองชีตนะครับแล้วก็คนที่ สี่ คนที่ ห้า ก็จะได้ สามชีตนะครับก็แจกไปเลยนะครับอันนี้ผมเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับผู้เล่นสีฟ้าคนนี้เนี่ยก็จะได้มา หนึ่งชีตส่วนถัดมาทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับมันจะเป็น variant พิเศษนะครับมันจะใช้ main board อีกด้านหนึ่งนะครับเราจะสามารถสุ่มในส่วนของ path ต่างๆเนี่ยลงไปเรียงไปใหม่ได้ในกรณีที่เราแบบเบื่อแล้วนะครับถ้าเกิดการเล่นแบบ path เดิมๆเนี่ยเราจะรู้แล้วว่า action แรกการเดินแบบแรกที่เราจะเดินมันจะเดินยังไงนะครับมันจะเป็น puzzle นิดนึงเดี๋ยวตอนสาธิตวิธีการเล่นน่าจะเข้าใจนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำสกอร์แต้มต่างๆ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถเอาในส่วนของ score marker ที่มีอยู่นะครับไปสุ่มวางเพิ่มเติมได้นะครับทำให้แบบรูปแบบการเล่นอาจจะเปลี่ยนไป นิดนึงนะครับในส่วนของ variant เพิ่มเติมตรงนี้นะครับเท่านี้นะครับก็เป็นการ setup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ setup ได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเกมนี้มันเกรียนยังไงนะครับสำหรับการแข่งเจ้าหนูวิ่งตัวนี้นะครับทีนี้วิธีเล่นของเกม First Rat นะครับเราจะเล่นกันทั้งหมดสี่ phase อย่างที่ผมบอกไปนะครับเมื่อผู้เล่นทำครบสี่ phase เนี่ยก็ผลัดไปที่ผู้เล่นคนถัดไปก็เล่นสี่ phase เล่นคนถัดไปเนี่ยสี่ phase ไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะ trigger จบเกมอย่างที่ผมบอกไปมีด้วยกันสองอย่างก็คือผู้เล่นนะครับพาเจ้าหนูทั้งสี่ตัวเนี่ยเข้าเส้นชัยตรงนี้ได้นะครับเราก็จะเล่นให้จบรอบนั้นแล้วก็จบเกมทันทีหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเมื่อผู้เล่นนะครับวางเจ้าตัวเม็ด cube ของเขาลงใน Builder Track เนี่ยนะครับครบแปด cube นะครับเล่นให้จบในรอบนั้นนะครับแล้วก็เล่นอีกหนึ่งรอบนะครับเราก็จะจบเกมแล้วก็จะมานับแต้มกันนะครับเดี๋ยวตอนจบเกมเราก็มาดูจริงๆแต้มพวกเนี้ยมันก็มาจากการที่เราเอาเม็ดไปวางอยู่บน track พวกเนี้ยแหละนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นรูปเหมือนกับพระจันทร์เกือบจะเต็มดวงพระจันทร์เสี้ยวอะไรเนี่ยครับตรงนี้จะเป็นแต้มทั้งหมดเลยนะครับเม็ดเราอยู่ที่ช่องไหนแล้วก็สกอร์แต้มตามนั้นแหละทีนี้เรามาดูวิธีเล่นกันเลยนะครับวิธีเล่นนะครับเริ่มจาก phase แรกนั่นก็คือการเดินเจ้าตัวหนูของเราเนี่ยแหละการเดินหนูของเรานะครับมีวิธีการเดินด้วยกันสองวิธีนะครับวิธีแรกคือถ้าเกิดเราเดินด้วยหนูเพียงหนึ่งตัวนะครับเราจะเดินได้ หนึ่งถึงห้า ช่องนะครับเดินเท่าไหร่ก็ได้นะครับเดินไปเลยอย่างสมมติว่าผมเป็นผู้เล่นสีฟ้านะครับผมขอเดินก่อนตัวนี้เดินมาที่ช่องนี้เนี่ยครับนำมาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยก็อยู่ที่ช่องสีเหลืองแบบนี้นี่คือจบในส่วนของเฟสที่หนึ่งนะครับก็คือการเดินหนูหนึ่งตัวหรืออีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราจะสามารถทำได้นั่นคือการเดินหนูมากกว่าสองตัวนะครับทีนี้จำนวนหนูที่เดินมากกว่าหนึ่งตัวนะครับทุกๆตัวที่เราเดินเนี่ยเราจะเดินได้แค่ หนึ่งถึงสาม ช่องเท่านั้นนะครับแล้วก็มันจะมีเงื่อนไขพิเศษก็คือเมื่อเดินเสร็จแล้วนะครับหนูจะต้องหยุดที่ช่องที่เป็นสีเดียวกันนะครับอย่างเช่นในกรณีนี้นะครับสีฟ้าอยากจะเดินหนูมากกว่าหนึ่งตัวนะครับเขาเดินหนูตัวนี้ก่อนนะครับเดินสามช่องก็เดินหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็อีกตัวสีฟ้าตัวนี้ก็เดินหนึ่งก็เดินแบบนี้เห็นไหมครับหนูตัวแรกตัวนี้นะครับอยู่ที่ช่องสีฟ้านะครับแล้วก็หนูตัวนี้ก็อยู่ที่ช่องสีฟ้าเช่นเดียวกันอันนี้คือเดินได้นะครับอันนี้คือ action การเดินนะครับมีพิเศษเพิ่มเติมนิดนึงนะครับการเดินหนูเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าเราเดินหนูนะครับไปอยู่ในช่องที่มีเพื่อนอยู่เราจะต้องจ่ายชีตนะครับชีตก็คือโทเค็นอันนี้แหละนะครับให้กับผู้เล่นที่อยู่ในช่องนั้นนะครับอย่างเช่นสีเขียวเดินมาในช่องนี้ก็ต้องจ่ายชีตให้กับผู้เล่นคนที่เป็นสีฟ้านะครับในกรณีเดียวกันเลยนะครับถ้าเกิดสีส้มอยู่ด้วยแล้วสีเขียวเดินเข้ามาแบบนี้นะครับก็ต้องจ่ายชีตให้ทั้งสีฟ้าแล้วก็สีส้มเลยนะครับทีนี้แล้วก็เกมบอกว่าถ้าเราไม่มีชีตนะครับเกมบอกว่าให้เราหยิบในส่วนของ Moody Cheese มานะครับนี่ก็จะเป็นชีสเน่าน่าจะเป็นชีสเน่าแหละมาเป็นหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็เจ้าตัว Moody Cheese เนี่ยตอนจบเกมมันมีค่าลบสองแต้มด้วยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยิบ Moody Cheese มาหนึ่งอันนะครับเราจะได้ชีสที่เป็นปกติเนี่ยมาอีกสามอันนะครับให้เราเอาไปใช้จ่ายนะครับก็คือเกมบอกว่าทุกๆกรณีเลยนะไม่รู้แต่วิธีไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าผู้เล่นจะต้องทำการจ่ายชีตแล้วไม่มีชีตเนี่ยจะต้องหยิบ Moody Cheese ทันทีนะครับเราก็จะได้มาสามชีสแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเดินนั่นเองนะครับ ต่อมา phase ที่สองนะครับนั่นก็คือการ collect resource นะครับ ให้เราดูเลยนะครับ หนูที่เราเดินใน phase ที่หนึ่งนะครับ ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับที่เดินไปเนี่ยเขาจะได้เก็บของตามช่องที่เขาตาม junkyard ละกันนะครับ ในในเกมเนี่ยแต่ละช่องเนี่ยเขาเรียกว่า junkyard นะครับ ในในแต่ละ junkyard ที่หนูของผู้เล่นคนนั้นหยุดเนี่ยครับก็จะได้ resource ตามนั้นไปเลยนะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับสีฟ้าหยุดที่ช่องสีเหลืองเนี่ยเขาก็จะได้ชีสเนี่ยก็จะมีหนึ่งชีสกับหนึ่งชีสก็ได้มาทั้งหมดสองชีสนะครับก็หยิบมาเข้าเป็น supply ของเรานะครับทีนี้หลังๆเวลาเราเดินไปเนี่ยชีสมันก็จะมากขึ้นนะครับเนี่ยสามชีสสี่ชีสก็ดูตามไอคอนของแต่ละ junkyard path เลยนะครับว่าเขาจะให้อะไรบ้างนะครับแล้วเรามาดูกันมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับอันนี้ก็จะมีถ้าเป็นช่องสีเหลืองนะครับก็คือจะได้ชีสนะครับช่องสีส้มนะครับจะได้เบกกิ้งโซดานะครับมีเบกกิ้งโซดากล่องแบบนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวของต่างๆเนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการสร้าง tax ต่างๆ เดี๋ยวเรื่องของการสร้าง tax เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูใน phase ที่สี่นะครับมันจะเป็น optional นะครับก็คือ phase ที่หนึ่งแล้ว phase ที่สองเนี่ยยังไงก็เป็น mandatory นะครับเราจะต้องทำต่อไปช่องสีเขียวนะครับก็จะเป็นในส่วนของไวก้านะครับเหมือน น้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ สีเหลืองๆแบบนี้ขวดสีม่วงๆแล้วก็ผลสีเหลืองๆเนี่ยผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับ จริงๆ ให้ดูไอคอนนะครับ บางสีเนี่ยมันก็ไม่ specific เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นอะไรอย่างเช่นสีส้มเนี่ยมันก็ยังเป็นอันนี้ได้เลยนะครับ ก็ให้ดูไอคอนแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นไอคอนเก็บไวก้าก็เราก็หยิบไวก้าถ้าเป็นไอคอนเก็บเบกกิ้งโซดาก็เก็บเบกกิ้งโซดานะครับถ้าเป็นไอคอนที่เก็บนี่ tin can เราก็เก็บ tin can นะครับเก็บตามช่องที่เราหยุดเลยนะครับ แล้วก็มันจะมี special นิดนึงนะครับ อีก สอง ช่องนะคือช่องที่เป็นสีฟ้านะครับที่เป็นหลอดไฟพวกเนี้ยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราไปหยุดในช่องที่เป็นหลอดไฟนะครับ เราจะได้เดินในส่วนของ light string ตัวเนี้ยนะครับ tag ตัวเนี้ยแหละเราก็จะเดินตาม สมมุติว่าสีฟ้าเขาหยุดอยู่อย่างนี้เนี่ยช่องนี้มีสอง light string ช่องนี้มีหนึ่ง light string เขาจะได้เดินสาม light string สีฟ้าก็เดินเลยหนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ทีนี้นะครับประโยชน์ของเจ้าตัว light string ตัวนี้นะครับ มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาเจ้าตัวหนูของเรานะครับ มาทำการเก็บ resource ในช่องที่ light string ตัวนี้นะครับ ผ่านหรือเจ้าตัว light string ตัวนี้อยู่นะครับ ทุกๆ ช่องเลยเนี่ยที่เขาทำการเก็บ resource ได้นะครับ เขาจะได้ resource เพิ่มอีก หนึ่ง ชิ้นนะครับ ก็ให้ดูสีของใครของมันเลย อย่างเช่นในกรณีแบบนี้สีฟ้าอยู่ในช่องส้มมันนี้นะครับ เขาจะได้ในส่วนของเบกกิ้งโซดานะครับ จากปกติเนี่ยเขาจะได้แค่ หนึ่ง ชิ้นนะครับ แต่เขามี light string นะครับอยู่ที่ช่องนี้ด้วยนะครับ เขาก็จะได้เป็น สอง ชิ้นนั่นเอง ส่วนช่องนี้เนี่ย light string ยังมาไม่ถึงนะครับ เขาก็จะได้ในส่วนของเจ้าตัวขวดม่วงแล้วกัน ผมอ่านชื่อไม่ค่อยถูกนะครับ ก็จะได้อีก หนึ่ง ชิ้นนะครับ ก็ดูเนี่ย อันนี้ก็คือประโยชน์ของเจ้าตัว Light String แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เจ้าตัว Light String ของผู้เล่นคนไหนนะครับ เดิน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 มานะครับ แล้วมาอยู่ในช่องที่เป็น Construction Light ตรงนี้นะครับ ผู้เล่นคนนั้นก็จะได้เอา หนึ่ง เม็ด marker ของเขานะครับ ไปวางไว้ช่องแรกนะครับ ก็คือคนแรกที่สามารถเดินมาผ่านช่องนี้หรือถึงช่องเนี้ยนะครับ ก็จะได้ถึง เก้า แต้มเลยนะครับ มันก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง ที่ สอง ที่แล้วก็ สาม ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือการได้รับ income ในส่วนของที่เป็นหลอดไฟนะครับ ต่อมาอีกหนึ่ง income นะครับ ก็คือการที่เราจะได้รับ income ตัวที่เป็นรูปแอปเปิลโดนแทะอันนี้นะครับ ก็คือเราจะได้เดินในส่วนของ Rat Burrow ตรงนี้นะครับ ทีนี้การเดินเจ้าตัว Rat Burrow ตรงนี้นะครับ มันจะเดินตามเข็มนาฬิกาเสมอนะครับ ที่อยู่ตรงจุด point ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็ให้ดูเลยนะครับว่าเราว่าเราได้ในส่วนของ Apple โดนแทะกี่อันนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ในส่วนของ Light String ตัวเนี้ยมันบวกทุกอย่างเลยนะครับ หลอดไฟมันก็บวก Apple โดนแทะมันก็บวกนะครับ ทีนี้กลับมาอีกนิดนึงก็คือการเดินในส่วนของ Rat Burrow ตัวนี้นะครับ เราจะเดินยังไงสมมติผมได้ห้า Burrow นะครับ ผมก็เดิน มันจะเดินตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยนะครับ ก็คือเดิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงมาจอดในจุดที่มีของตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ของตรงนั้นทันทีนะครับ ถ้าเกิดเราอยากเดินมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเดินอ้อมไปใหม่นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเข้าในส่วนของ Nursery หรือถ้าเกิดเราอยากจะเข้าในส่วนของการสกอร์แต้ม track ของ Apple โดนแทะตรงนี้นะครับ เราก็ต้องไปเดินแบบวนมาใหม่นะครับ มันจะเดินแบบย้อนศรมาไม่ได้นะครับ ทีนี้ในช่องแรกคืออะไรนะครับ ในช่องแรกเนี่ยก็จะคือเราจะได้ comic นะครับ ซึ่งในแต่ละ comic ก็จะมีเหมือนเป็นกับ passive income ของเรานะครับ ถ้าเราเอามาเก็บไว้อย่างเช่นอันนี้ง่ายๆ ก็คือการที่เราทำการสร้างไอ้พวกเนี่ยต่างๆเนี่ยมันจะจ่าย cost ลดลงนะครับ แล้วก็บาง comic อย่างที่ผมบอกไปมันก็จะมี benefit นะครับ แล้วก็จะมีพลังของ Super Rat นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปเสียบให้กับเจ้าตัว Rat ตัวไหนของเราเนี่ย ตัวนั้นก็จะมีความสามารถติดตัวไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเข้าเส้นชัยไปแล้วเนี่ย เราก็จะไม่สามารถแบบถอดมาใส่ตัวใหม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดเรามาทำตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้เอาในส่วนของเม็ด marker ของเรามาวางนะครับ มาคนแรกก็จะได้แต้มเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับของทุกๆ track เลยเนี่ย อันนี้คือจะสามารถวางกี่เม็ดก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าเกิดผู้เล่นสามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของเฟสที่สองนะครับที่เรียกว่าการ collect income ต่อมาเฟสที่สามนะครับ อันนี้เป็น optional แล้วนะครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ผู้เล่นนะครับหยุดอยู่ในช่องที่เป็นเหมือนกับ shop ตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีเหมือนลูกศรขึ้นไปนะครับ มี shop ตรงนี้ shop ตรงนี้ shop ตรงนี้นะครับ มีอยู่ สาม ที่นะครับ ผู้เล่นสามารถทำการจ่ายชีตได้นะครับ นี่มันจะมีบอกอยู่นะครับ จ่าย หก ชีตนะครับ เอากระเป๋าเป้ตรงนี้นะครับ จ่าย เจ็ด ชีตตรงนี้นะครับ หยิบตัว Energy Drink ตรงนี้นะครับ ซึ่งพวกเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกับ item ให้เราไว้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือน item มี สอง อันให้เราแบบเอาไปใช้แทนอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จุดสุดท้ายเนี่ยก็คือจะซื้อ Bottle Cap นะครับ เป็นฝาขวดเอาไว้สกอร์แต้มตอนจบเกมนะครับ ซึ่งมันมีอีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถทำได้ครับ คือเราสามารถขโมยได้ด้วยนะครับ โดยที่เวลาเราจะทำการขโมยนะครับ เราก็หยิบหนึ่งชิ้นที่เราต้องการนะครับ มาเก็บไว้ที่เราเลยนะครับ จากนั้นเจ้าตัวหนูที่มันขโมยของเนี่ยมันจะกลับมาเริ่มใหม่นะครับ ก็คือแบบถ้ามาแบบคนดีนะครับ ก็จ่ายของไปนะครับ ถ้ามาแบบคนเลวก็หยิบหนึ่งอันแล้วกลับมาใหม่นะครับ ในกรณีที่เราแบบเฮ้ยอยากได้จริงแต่ไม่มีของนะครับ อันนี้ก็คือ optional นะครับ เราจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับ แล้วก็เฟสที่สี่นะครับ ก็คือเฟสที่เราจะสามารถทำการ construction ต่างๆนะครับ หรือเราจะทำการ donation ก็ได้นะครับ เป็น optional นะครับ จะทำหรือไม่ทำก็ได้ ในการสร้างต่างๆ ก็ดูใน track ตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีอยู่สี่ track ตรงนี้นะครับ มันจะบอกนะครับว่าจ่ายของเท่าไหร่นะครับ เราถึงจะทำการสร้างได้ การสร้างเกมนี้ก็ง่าย มันไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ เราแค่ จ่ายของไปแล้วก็เอาเม็ดไปวางแค่นั้นเองนะครับ เม็ดที่วางคนแรกเนี่ยก็จะได้แต้มเยอะนะครับ ทุกๆ track เลยใครมาคนแรกเนี่ยก็จะได้เยอะนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ นั่นก็คือการจ่าย สิบ ชีตนะครับ การ donation ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เอาเม็ดวางในส่วนของ track การบริจาค สิบ ชีตตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู track ต่างๆนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ เพื่อนๆจะได้แบบเข้าใจนะครับ track แรกอันนี้ผมบอกไปแล้วก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ light string เนี่ยมันผ่านในส่วนของ construction light ตรงนี้นะครับ หรือเหยียบก็ได้นะครับ ก็จะได้วางตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือการ donation นะครับในส่วนของทุกๆ สิบ ชีตนะครับ ก็จะ donation ตรงนี้ได้นะครับ ถ้ามี ยี่สิบ ชีตก็ลงได้นะครับ ลง สอง อันเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือการจ่ายของเพื่อทำการสร้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการสร้างจรวดครบทุก construction เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ไปวางเม็ดตรงนู้นด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้บอกไปก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาเจ้าหนูตัวแรกครับที่มาถึงจุดที่จะไปขึ้นจรวดยิง ผมไม่แน่ใจว่าหนูมันพยายามจะแบบออกไปไหนนะครับ ก็คือเราจะได้วางเม็ดตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวแรกที่มาถึงเนี่ยได้ถึง สิบ แต้มเลยนะครับ แล้วก็มี track ตรงนี้นะครับในนั่นก็คือการที่เราได้ในส่วนที่เป็นรูปแอปเปิลโดนแทะตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเดินมาตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เม็ดวางเช่นเดียวกันเนี่ยครับเราก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่มีการ trigger จบเกม เราก็จะถึงมันจะมานับแต้มกันนะครับ ทีนี้การเดินมันจะมีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ ก็จะมีเรื่องของ shortcut นะครับนั่นคือแบบทางลัดนั่นเอง เราก็ดูนะครับว่าเราจะเดินผ่านทางลัดเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่าเราจะต้องทำการจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นจ่ายเจ้าตัวขวดสีม่วงตรงนี้จ่ายในส่วนของเบกกิ้งโซดาจ่ายเจ้าตัวเครื่องคิดเลขนะครับอันเนี้ยก็ดูตามรูปเลยถ้าเกิดเราจะทำการใช้ทางลัดนะครับ แล้วก็ตรงเนอร์เซอรี่ตรงนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินในส่วนของไอ้เจ้าตัว rat burrow ตรงนี้มาอยู่ที่ตรงนี้ได้นะครับ เราจะสามารถปลดเจ้าตัวหนูที่อยู่ในเนอร์เซอรี่ของเรานะครับ ออกมาทำการวิ่งแข่งตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินหนูเข้ามาในช่องสุดท้ายนะครับ เรามีสิทธิ์สามารถกำหนดนะครับ ให้ช่องเนี้ยเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ เพื่ออะไรนะครับ สมมุติว่าตัวละครตัวนี้อยู่ตรงนี้ ถ้าเขาบอกว่าให้ช่องนี้เป็นสีส้ม การที่เราจะเดินหนูทุก ๆ ตัวนะครับ ในกรณีที่เดินมากกว่า หนึ่ง อย่างที่ผมบอกไปก็จะเดินได้ หนึ่งถึงสาม ช่องใช่ไหมครับ ผมก็จะเดินตัวนี้ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็จะเดินตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ผมจะเดินได้ทั้งหมด สาม ตัวเลยนะครับ ถ้าเราบอกว่าตรงนี้เป็นสีส้มนะครับ ก็ดูดีๆนะครับว่าเจ้าตัวอื่นเนี่ยมันสามารถเดินไปได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าการที่เราจะเดินหนูหลายตัวนะครับ เกมบอกไว้แล้วนะครับ ว่าเราจะต้องอยู่ในช่องที่เป็นสีเดียวกันเท่านั้น แล้วก็อะไรอีกนะครับ เราจะมีสิทธิ์เลือก benefit ตรงนี้ได้นะครับ ในกรณีที่เราเดินมาถึงเส้นชัยนะครับ อย่างแรกเลยคือเอา สาม แต้มตอนจบเกมนะครับ อันนี้เราจะได้สกอร์ด้วย แล้วก็หรือเราจะทำการปลดหนูที่อยู่ในเนอร์เซอรี่ของเราให้ลงมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้คือจุดสุดท้ายที่เราจะได้ และอันนี้นะครับก็คือทั้งหมดนะครับของ เกม First Rat นะครับก็มีแค่นี้นะครับเล่นง่ายๆเป็นเกม racing แนวขำๆแบบช่วงแรกๆเนี่ยหนูมันจะเบียดกันมากครับก็คือแบบเดินไปกักที่คือแบบตรงนั้นเราก็อยากไปแต่ไปแล้วมันต้องจ่ายชีสแต่เพื่อนมันไปขวางทางอะไรอะไรเราเนี่ยนะครับแล้วชีสมันก็สำคัญมากนะครับเพราะมันใช้ในการซื้อของแล้วก็ใช้ในการ donation ด้วยนะครับจริงของมันช่วงแรกๆอาจจะไม่ต้องลงทุนในการจ่ายชีสก็ได้นะครับแล้วแบบไปแบบขอขโมยนะครับแล้วกลับมาเริ่มเดินใหม่อย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับที่ผู้เล่นจะเล่นเลยนะครับแล้วก็ตอนจบเกมมันจะคิดแต้มอะไรกันบ้างนะครับอ่ะก็บอกกันเลยในแต่ละ track ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันก็จะมีในส่วนของ score sheet ตรงนี้ให้นะครับเราก็จดเลยนะครับว่าในแต่ละ track เรามีเม็ดอยู่ตำแหน่งแต้มเท่าไหร่ก็บวกบวกกันเลยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของฝาขวดตรงนี้นะครับว่าเขาจะให้แต้มอะไรยังไงเท่าไหร่กันบ้างนะครับก็ไปดูใน reference sheet นะครับในเกมนี้เขาจะมี reference sheet มาให้นะครับแผ่นเล็กๆแผ่นเดียวแค่นี้เองนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับแล้วก็เราจะได้แต้มตามโทเค็นอันนี้ที่เรามีนะครับแล้วก็ลบในส่วนของ moose sheet นะครับถ้าเกิดเราเก็บไว้นะครับก็ชิ้นละลบสองแต้มนะครับแล้วก็ของทุกๆสี่อย่างนะครับจะเป็นหนึ่งแต้มนะครับอันนี้ผมก็แปลกใจในส่วนของ score sheet เหมือนกันนะครับมันมีของอยู่ห้าชนิดนะครับมันวางไว้ตรงนี้มันทำให้เราคิดว่าเฮ้ยมันห้าอย่างเป็นหนึ่งแต้มหรือเปล่าแต่ในคู่มือบอกสี่อย่างเป็นหนึ่งแต้มนะครับอันนี้ก็ผมขอขออภัยด้วยเพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าใน rulebook ถูกหรือว่าใน score sheet นี้มันถูกกันแน่นะครับแต่เรายึดตาม rulebook ไปก่อนแล้วกันนะครับเราก็รวมกันเลยนะครับใครที่มีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนะครับถ้าเกิดการ tie break เกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าคนที่พาเจ้าหนูนะครับเข้าไปในอยู่ในส่วนของ rocket เยอะที่สุดก็เป็นผู้ชนะนะครับแต่ถ้าเกิดยังเสมออีกก็ share victory กันไปนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของเกม First Rat นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เล่นง่ายๆนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับถ้าเล่นกันห้าคนเนี่ยก็อาจจะชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็มีเรื่องของการ set up เพิ่มเติมนะครับในกรณีที่เราแบบเบื่อแล้วมันก็จะมี variant ให้นะครับในส่วนของสกอร์แต้มแล้วก็ในส่วนของ junkyard path ต่างๆนะครับที่เราจะสุ่มนะครับทำให้แบบรูปแบบการเดินของเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละเกมที่เราทำการเล่นด้วยนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับอันนี้ก็คือเป็นเกมจากน้องชายผมนั่นเองนะครับก็ส่งมาให้เราได้รีวิวนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับก็คือสปอนเซอร์นั่นคือร้าน เอ เอฟ เค Board Game Shop ของเรานั่นเองด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเกมนี้นะครับก็อย่าลืมไปลองดูได้นะครับเกมนี้มันเป็นเกมที่นอกกระแสนิดนึงนะครับอาจจะมีของไม่ค่อยเยอะนะครับใครซื้อก่อนก็มีสิทธิ์ได้ส่วนลดก่อนนะครับยังไงก็ฝากอุดหนุนพี่ชายผมด้วยละกันนะครับสุดท้ายผมก็ต้องขอจบการ Board Game Overview แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยละกันนะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นการ Board Game Overview เกมอะไรอย่าลืมติดตามชมนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย